ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องหมาอยู่น่ารักน่ารักนะฮะแต่ว่าโดยปกติแล้วเดี๋ยวถามถึงเรื่องของร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เนี่ยปกติเราเข้าไปเมื่อก่อนเขาจะถามเรื่องขนมจีบอะไรอย่างเงี้ยขนมจีบเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนละ
อา อืมๆ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาไม่พูดแล้วเดี๋ยวนี้เขาต้องจบท้ายประโยคด้วยว่าคุณมี
เขาเป็นยังไงอะ มี member ไหมคะ
member หรือเปล่าคะ
<laughs> มี member ไหมคะแต่อ๋อแต่เป็นร้านที่จะมีพนักงานมาต้อนรับตั้งแต่หน้าร้านยังไม่เข้าประตูเลยนะ
ถ้ามีก็กดเลยค่ะ แต่พนักงานนั้นไม่ได้รับเงินเดือนนะ
ไม่ได้รับเงินด้วยมันนอนตากแอร์
เป็นพนักงานแบบว่าเป็นเขาเรียกอาสาสมัคร
ใช่แต่บางทีก็นอนแบบว่าบังทางเข้าเหมือนกันเลยไม่รู้จะเอายังไงดีจะหยบไปทางไหนถึงจะเข้าไปร้านได้
ใช่คือถ้าเจออาสาสมัครน่ารักอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจออาสาสมัครดุๆหน่อยก็อาจจะมีขู่ๆบ้าง
โอเค ท่านครูมาปุ๊บไม่เข้าดีกว่า
มีขู่ๆบ้างนะฮะเดี๋ยวพาไปดูอาสาสมัครขั้น advance ของร้านสะดวกซื้อร้านนี้เพราะเขาบอกว่าไม่นอนหน้าร้านแล้ว เขานอนที่ไหนเดี๋ยวไปดูฮะ ไหนอ่ะอ๋อ นั่นแหละ
ตลกอ่ะ
น้องเขาเข้าไปในร้านแล้วก็ตะกุยของออกไปเลยแล้วก็
นี่มันที่ของฉันฉันจะนอน
ตรงนี้แหละเหมาะแล้วเป็นที่ที่เหมาะนะฮะก็เลยเข้าไปนอนตรงนั้นเลย
ชอบท่านอนมากเลยอ่ะ
เจ้าพนักงานในร้านบอกว่าก็มองในแง่ดีนะคะมันก็ไม่ขวางทางเดินคนซื้อของนะคะ
<laughs> ใช่ใช่
แต่ว่า
ใช่
เรื่องไอ้จัด restock ใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกเราทำกันเองค่ะ
ต้องติดป้ายไหมว่าอันนี้ไม่ขายนะ
อันนี้ไม่ขาย
อันนี้ไม่ขายเพราะว่าอยู่ตรงชั้นวางเดี๋ยวงงหมดว่าอ่ะเนี่ยป้ายราคาเยอะสรุป15 บาทหรือ10 บาทงงไปหมดเพราะว่าอยู่
ใช่ อันนี้เช็คยากไม่มีบาร์โค้ดด้วย
ไม่มีบาร์โค้ด <laughs> เช็คยากจริง
อันนี้เช็คบิลยาก
แถมนั่นไปอยู่ชั้นที่เป็นแบบของกรุบกริบด้วยอ่ะ เออต้องเอาติดป้ายหน่อย
แต่อันนี้ มันเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับร้านสะดวกซื้อ
ใช่
chain นี้ของบ้านเราจริงๆนะ
เชนนี้ จริงคือนึกถึงเชนนี้ต้องมีอาสาสมัครนอนอยู่ข้างหน้าร้านบางร้านก็อาจเริ่มหลังๆเริ่มร้อนเข้าไปในร้านบ้างแต่อันนี้ advance กว่าจริงก็คือนอนในร้านไปเลยจ้า
ครับ นอนในร้านไปเลย
พวกเธอบ่นกันใช่ไหมว่าฉันบังหน้าร้านเธอบ่นใช่ไหมงั้นฉันนอนในร้านเลยฉันไม่บังหน้าร้านแหละ
นะฮะ
จบนะเลิกบ่นนะอย่างนี้ไง
นี่ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักของ
โอ้ตายเอ็นดูเอ็นดู
น้องหมานะครับผมที่เข้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อแล้วก็กวาดของออกหมดเข้าไปอยู่ในชั้นวางของซะเลย
มันฉลาดเหมือนกันเนาะมันรู้ด้วยเนาะว่ามันต้องกวาดของออกอ่ะ
ต้องสนิทกับพนักงานแหละเบอร์หนึ่งอ่ะ
ต้องรู้อยู่แหละเออนะ